เหรียญที่หลวงปู่บอกว่า ท่านพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ
ครับ
บอกว่าหมู่เจ้าอย่าพากันปล่อยเบิดเด้อ
อืม
ต่อไปมันสิแพงเก็บไว้บ้างหลวงปู่ท่านบอก
ครับ ครับ
นั่นก็คือเหรียญพระพุทธเจ้า 28 พระองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
เหรียญที่เด่นทางด้านเจรจาค้าขายครับ
ครับ
นั่นก็คือเหรียญสาริกาเหรียญทองหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเหรียญนารายจักรตึงไตรภพองค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองคำด้านหลังอุดผงเบญจภาคีนะครับนี่ครับ
ครับ อ๋ออย่าง
จะเลินพรบนหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับด้านหลัง
ด้านหลังเนี่ยเป็นยันเหมือนเหรียญเหนือดวง
โอ
หรือเขาเรียกว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว
้ ครับ
เหรียญพญาหนูเผือก
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาสีแดง
ครับ อืม
หน้ากากปอกลูกปืนนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพญาหนูเผือก
อืม
ตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ
ครับ
เหรียญอุ้มบาทหลวงปู่ศิลาสิริจันโทด้านหลังเหรียญเนี่ยก็จะเป็น
อืม อ๋อ
ฝ่ามือฝ่าเท้าหลวงปู่นะครับ
ครับ
เหรียญเสมาสมปรารถนาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ด้านหลัง
ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตา
อืม
รวยหมื่นล้าน
ครับ
เหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นรุ่นแรกออกวัดโพสีสะอาดเป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญ
ครับ
บารมีสิริจันโท
ครับ
หลวงปู่ศิลาเป็นเนื้อทองแดงนะครับหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่พระมหาศิลานะครับเหรียญรวยล้านล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่นะครับ
ครับ อืม
เหรียญเสมาเลื่อนยศเป็นเหรียญหล่อสองหน้านะครับ
อืม ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมาคล้ายๆกับหลวงปู่ทวดรุ่น3เลยนะครับ
ครับ
พระปิดตามหาโภคทรัพย์
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลานะครับ
ครับ อือฮึ
เหรียญมหาเศรษฐีรวยล้านล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทหลังก็จะเป็นรูปไก่นะครับ
หลัง ครับ
เหรียญมหามนหมื่นศิลา
ครับ
เป็นรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ประเภทเหรียญแต่ละรุ่นนะครับซึ่งวันนี้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชม กันจุใจเลยนะครับแล้วก็ มีเปิดให้บูชานะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมนะครับว่า วันนี้ ทางช่อง Sornor Channel จะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรุ่นไหนมั่งมาให้ท่านผู้ชมได้ชมไปชมพร้อมกันเลยครับ เดิมครับคนเดิมแจ็คเสมานะครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี FC Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
นำเสนอเป็นเหรียญพญาหนูเผือก
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาสีแดง
อืม
หน้ากากปอกลูกปืนนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง 599 องค์ครับ
อ๋อลักษณะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ
องค์นี้หมายเลข 329 นะครับนี่ครับ
ครับด้านหน้าเหรียญ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงกลม
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างนะครับ หน้ากากเป็นปลอกลูกปืนนะครับ
ครับ
นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นพญาหนูเผือก
อืม
ตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับแล้วก็ตอกหมายเลขบริเวณนี้ครับ
ครับ ครับ
พญาหนูเผือกนี่เป็นอีก วิชาหนึ่งของหลวงปู่ครับ
ครับ
นี่ครับน่าใช้น่าบูชานะครับ
อืม ครับ
นี่ครับ สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 13,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า เหรียญอุ้มบาทหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
เป็นเนื้อนวโลหะ รุ่นอิติสุขโต
ครับ
ปีพ.ศ.
อือฮึ
2563 จำนวนการสร้าง 3,000 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 1500 ครับ
อ๋อ
นี่ครับ หมายเลขก็จะตอกบริเวณนี้นะครับ
ด้านหน้าเหรียญ
1500 ตอกโค้ดบริเวณนี้ครับ
ครับ ครับด้านหลัง
ด้านหลังเหรียญเนี่ยก็จะเป็น
อ๋อ
ฝ่ามือฝ่าเท้าหลวงปู่นะครับ
ครับ
พุทธคุณนี่ก็จะเด่นทางด้านเมตตาค้าขายมหานิยมโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยครบครันครับ
ครับ อืม อืม ครับ
นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะเหรียญรูปหลวงปู่
อืม
ยืนอุ้มบาท
ครับครับ
ก็จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ครับ
อ๋อ
น่าใช้น่าบูชามากครับ
ครับ
หมายเลข1500นะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 3,200 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ เหรียญเสมาสมปรารถนา หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงแจกทาน
อือฮึ
ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้างเนี่ย
ครับ
4,500 องค์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมๆนะครับ
ด้านหลัง
ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตา
อืม
รวยหมื่นล้าน
ครับ
หลวงปู่ศิลาออกแบบยันให้เองเลยนะครับนี่ครับงดงามนะครับ
ครับ อืม ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับ
ครับ
ตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอกคำว่าแจกทานบริเวณนี้นะครับ
อืมครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่เลยครับ เหรียญที่หลวงปู่บอกว่า ท่านพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ
ครับ
บอกว่าหมู่เจ้าอย่าพากันปล่อยเบิดเดอร์
อืม
ต่อไปมันสิแพงเก็บไว้บ้างหลวงปู่ท่านบอก
ครับ ครับ
นั่นก็คือเหรียญ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้า ปีพ.ศ.
ครับ
2565 จำนวนการสร้างไม่มากนะครับองค์นี้หมายเลข
ครับ
49 ครับผม
ตอกด้านหลังเหรียญใช่ไหม
ตอกด้านหลังเหรียญครับนี่ครับ
อ๋อครับ
ตอกหมายเลขบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วจะตอกโค้ดสลบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ลักษณะหันข้างครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ ชื่อรุ่นก็พระพุทธเจ้า
อืม
28 พระองค์ครับ
อ๋อครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันที่หลวงปู่เขียนออกแบบให้เองเลยนะครับ
อืมครับ
รุ่นนี้ประสบการณ์มากมายเกินบรรยายนะครับ
ครับ
ทั้งเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย
อ่าฮะ
มีโชคมีลาภ
ครับ
นี่ครับ เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี 1 องค์นะครับ
ครับ
ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญนารายจักรตึงไตรภพหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองคำ
ครับ
ด้านหลังอุดผงเบญจภาคีนะครับนี่ครับ
อ๋ออย่างนี้นะอ๋อตรงกลางนั่นใช่ป่ะ
ครับปีพ.ศ. 2567 จำนวนการสร้างเนี่ย999
ครับ
องค์เท่านั้นครับ
คือเอกลักษณ์ด้านหลังเหรียญจะเป็นแบบนี้เลยใช่ป่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นจักรนะครับนี่ครับเป็นจักรแล้วก็เป็นยันเซียนครับนี่ครับ
อ๋อเป็นจักร อ๋อ อ๋อครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลข369ครับ
ครับ
นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะ รูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์เป็นหน้ากากทองคำนะครับ
โอ้ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาจีนแปลว่าสมปรารถนาสมหวังครับ
ครับ ครับ
นี่ครับ
อืม
ราคาจองนี้เกือบหมื่นเลยนะครับ
เออครับ ครับ
9,999 วันนี้ทางร้านมีมาแบ่งด้วยกัน1องค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 22,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
เหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นรุ่นแรกออกวัดโพศรีสะอาดเป็นเนื้อทองแดงนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2562 นะครับ
อือฮึ
นี่ครับ
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะเหรียญ รูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะพระครู สุชาญโพธิคุณนะครับ
อ๋อ
หลวงพ่อถนอมนะครับปี 62 ครับ
ครับ ครับ
นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ
อือฮึ
สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชาครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญ บารมีสิริจันโท
ครับ
หลวงปู่ศิลาเป็นเนื้อทองแดงนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2564 นะครับนี่ครับ
อืมครับ ครับด้านหลังเป็นไง
64 ด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ
ครับ
ต่อโค้ดหอยสังบริเวณนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ
อ๋อครับ
ก็จะเป็นเลเซอร์หมายเลข
ครับ
องค์นี้หมายเลข107 1027นะครับ
อืมครับ
เนื้อทองแดงเนี่ยทางร้านออกให้บูชาเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีกล่องเดิมนะครับ
ครับ
ส่วนเนื้อฝาบาทเนี่ย มี2องค์นะครับ นี่ครับ
ครับ
2องค์
ครับ
หมายเลข
อืม
2779กับหมายเลข340ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
ครับ อืม
7,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่เลยครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อฝาบาทปีพ.ศ.
ครับ
2564 องค์นี้หมายเลข488นะครับ
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะรูปหลวงปู่ศิลานั่งเต็มองค์
ครับ
ตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีตอกโค้ดศาลาบริเวณนี้
ครับ ตอกเลข
ตอกหมายเลขกำกับ
ครับ ด้านหลัง
ด้านหลังเนี่ยเป็นยันเหมือนเหรียญเหนือดวง
โอ
หรือเขาเรียกว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว
้ ครับ
นี่ครับ
อืม
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ครับ
มีกล่องเดิม
ครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญรวยล้านล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อเงินลงยาสีแดง
ครับ อืม
ปีพ.ศ. 2566 จำนวนการสร้างไม่มากนะครับนี่ครับ
ครับ ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับนี่ครับ
ครับ
เป็นรูปหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั่งอุ้มบาตรเต็มองค์นะครับนี่ครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่นะครับ
อืม
ตอกโค้ดสลบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้ครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลข265นะครับ
อืมครับ
นี่ครับ สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
โอ้
นี่ครับ
ครับ
นี่ครับ น่าใช้น่าบูชาครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็ไม่มากครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญเสมาเลื่อนยศเป็นเหรียญหล่อสองหน้านะครับ
อืม ครับ
เป็นเนื้อนวโลหะ ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง299
ครับ
องค์
ครับ
นี่ครับก็จะลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมาคล้ายๆกับหลวงปู่ทวดรุ่น3เลยนะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะตอกโค้ดกำกับด้วยนะครับนี่ครับหมายเลขบริเวณนี้นะครับ
อืม ครับ
องค์นี้หมายเลข142 นี่ครับ
ครับ อืม
ด้านหลังก็จะตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็บริเวณนี้
ครับ
ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญสองหน้านะครับเป็นรูปหลวงปู่ศิลานั่งเต็มองค์นะครับนี่ครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ
อืม ครับอืม ครับ
วันนี้ทางร้านมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับ
กล่องเดิม
นี่ครับ กล่องเดิมๆ2 องค์นะครับ
ครับ อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปนะครับ
ครับ
นำเสนอเป็นเหรียญ พระปิดตามหาโภคทรัพย์
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้างถ้าจะไม่ผิด 4,999 องค์นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่
อือฮึ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระปิดตา
ครับ
เหมือนกับหลวงปู่แก้ว
อืม
วัดละหารไร่เลยครับ
ครับ
หลวงปู่แก้วเกสาโล
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลานะครับ
ครับ อือฮึ
นี่ครับก็จะตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
โอ้ มีกล่องด้วย
นี่ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับนำเสนอเป็นเหรียญพญาเต่าเรือน
ครับ
รุ่นรวยสุขใจหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาแดง
อือฮึ ครับ อือฮึ
ปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้างนี้ไม่มากนะครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลข153ครับ
อืม
นี่ครับหมายเลขบริเวณนี้นะครับ
ครับ
หมายเลขจะตอกบริเวณนี้นะครับหมายเลข
อืม
153ครับ
ครับ
นี่ครับตอกโค้ดปูหินบริเวณนี้ครับ
อืม
แล้วก็ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้
อ๋อ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูป พญาเต่าเรือน
อืม
ชื่อรุ่นสุขใจนี่ครับสุขใจ
อืมครับ
หลวงปู่ศิลานะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาสีแดงนะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
อืมครับ
นี่ครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่เลยครับ
อืม
เหรียญที่เด่นทางด้านเจรจาค้าขายครับ
ครับ
นั่นก็คือเหรียญสาริกาลิ้นทองหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะ
ครับ
ปีพ.ศ. 2565 จำนวนการสร้าง
อืม
1,500 องค์เท่านั้นครับ
ครับ
ที่สำคัญองค์นี้หมายเลข 678 ครับผม
อืมเลขเรียงครับ
สำหรับท่านที่ชอบพระสวยเบอร์สวยองค์นี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญ ทรงกลม
ครับ
คล้ายๆกับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ศิลานั่งเต็มองค์
อืม
ห่มคลุมเหมือนผ้าทางเหนือ
ครับ
ด้านบนปรากฏฉายาท่านนะครับก็คือสิริจันโท
ครับ ครับ
พ.ศ.
ด้านหลัง
2565 ด้านหลังเป็นยันสาริกาลิ้นทอง
ครับ
นี่ครับก็จะตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอกโค้ดบริเวณนี้
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลข 678 สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ
อือฮึ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 9,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ขอแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ
ครับ
เหรียญมหาเศรษฐีรวยล้านล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้างน้อยมากครับ
ครับ อืม
องค์นี้หมายเลข 20 นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์นะครับ
ครับ
ลงยาจีวรเนี่ยสีส้ม แล้วก็ลงยาสีแดง
ครับ ครับ
ขอบลงยาเป็นสีน้ำเงินนะครับ
อ่าฮะด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นรูปไก่นะครับเป็นปีละกาซึ่งเป็นปีเกิดหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ
ครับ ครับ
องค์นี้หมายเลข 20 นะครับ หมายเลขเนี่ยจะอยู่ใต้ถุงเงินตรงนี้นะครับ
อืม
ต้องลงกล้องถึงจะเห็นครับ
อ๋อ ครับ
นี่ครับ สภาพสวยเดิมๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับ
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ
หายากมากครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 12,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่เลยครับ เหรียญมหามนหมื่นศิลา
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ
อือฮึ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อนวะโลหะหรือเปล่านะครับ
ครับ
นี่ครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญ ทรงกลม
ครับ
เป็นรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
อืม
คล้ายๆกับเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ
ครับ
ก็จะตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันทำน้ำมนต์
ครับ
นี่ครับ น่าใช้น่าบูชานะครับสามารถนำไปทำน้ำมนต์ได้เลยครับนี่ครับ
อืม ครับ ครับอืม
วันนี้ทางร้านมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับนี่ครับ
ครับ
พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ2 องค์
อืม ครับ
นี่ครับ มีหมายเลข652กับหมายเลข 554 ครับนี่ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี 2 องค์นะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
นี่ครับหลวงปู่ศิลาก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้ครับ
นี่แหละครับเป็นพระเครื่อง ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับที่วันนี้ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะแล้วก็เปิดให้บูชานะครับแต่ละรุ่นนะครับเป็นเหรียญนะครับเบอร์โทรกับ ID Line อะไรครับ
เบอร์โทรผมนะครับ
ครับ ครับ
086-899-5139 ID Line นะครับ ให้ติ๊กตรงคำว่า ID นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทร 086-899-5139 ก็สามารถกดค้นหาแล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เลยครับผม
ครับ ครับ ครับ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ปากซอยลาดพร้าว 127 ร้านผมเปิดทุกวัน
ครับ
ช่วงนี้จะเปิดเร็วหน่อยนะครับ
ครับ
10โมงครึ่งถึง5โมงเย็นครับผม
ครับ
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมชอบรายการไหนนะครับโทรมาคุยกับเขาได้เลยนะครับหรือแอด ID Line ตามที่เขาแจ้งไว้นะครับซึ่งวันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ